สโมสรโภชนาสนับสนุนโดย สามแม่ครัวอยู่คู่ครัวไทย
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะปัจจุบันมีคนป่วยที่เป็นโรคนี้กันเยอะค่ะรวมถึงคนในวงการบันเทิงของเรานะคะพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะก็เป็นโรคกรดไหลย้อนขั้นรุนแรงนะคะทานอาหารไม่ได้ค่ะเนื่องจากการกินแล้วก็นอนไม่เป็นเวลานะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักลดไป 4-5 โลแล้วก็ต้องควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุมการทานอาหารแล้วก็พฤติกรรมการดำรงชีวิตด้วยค่ะวันนี้นะค่ะ
จริงจริงๆแล้วยังมีอีกหลายคนนะครับที่เป็นนะครับเพราะปัจจุบันนี้นะครับกรดไหลย้อนนี่เป็นเยอะมากโดยเฉพาะในกลุ่มคนทำงานครับวัยรุ่นวัยทำงานนี่เป็นเยอะมากจากเดิมมันไม่เคยเป็นเลยวันนี้พี่ป้อมจะมาพูดถึงเรื่องของอาหารการกินครับว่ามันสามารถช่วยได้ถ้าเป็นแล้วควรจะเลี่ยงอะไรหรือว่าถ้ายังไม่เป็นแล้วควรจะป้องกันตัวเองยังไงไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ป้อมครับ
ใช่ อือฮึค่ะ อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อเหรอให้พี่ป้อมเล่าถึงสาเหตุของกรดไหลย้อนก่อนเออ
ครับผม อโยงย้อนไปนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมหลายคนยังไม่รู้จักนะครับกรดไหลย้อนนี่สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรเอ่ย
ค่ะ
สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่ามันก็สาเหตุอะไรก็ตามนะคะที่ทำให้กรดที่มันปกติมันอยู่ในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันย้อนกลับมาในที่ที่มันไม่ควรอยู่
อือฮึ
ก็คือในหลอดอาหารนั่นเองนะมันจะขึ้นมายัง
ค่ะ อืม
คือปกติคนเราเนี่ยถ้าดูจากแบบสรีระร่างกาย
ไงก็แล้วแต่
ค่ะ
คือรับประทานอะไรเข้าไปมันก็จะผ่านคอ
เข้าปากหลอดอาหาร
ใช่ผ่านหลอดอาหาร
ผ่าน
กระเพาะ
ลงมาใช่ไหมคะ
หลอดอาหาร ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนผ่านเฉยๆยัง
อ่า
อ่าฮะ
ไม่มีการย่อย
ค่ะ
ใช่
มันจะมาเริ่มย่อยอยู่ที่กระเพาะ
ใช่ ตัวกระเพาะอาหารเป็นหลักนะคะจริงๆมันก็จะย่อยมาตั้งแต่ใน
ค่ะ
เราก็จะเริ่มเคี้ยวนะ
น้ำลายบ้างเล็กน้อย
อือฮึ
นะคะมันลงมาปุ๊บในท่อหลอดอาหารใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีหูรูดนะคะในรูปนี้เราก็จะเห็นว่า
ค่ะ อือฮึ
จากหลอดอาหารตรงลงมาแล้วก็จากหลอดอาหารต่อกับกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็จะมีหูรูดเหมือนกับหนังยางรัดเอา
ค่ะ
ไอ้
อือ
ไว้เลย
ตรงสุดสีแดงประมาณนั้น
ฮึ อ่าใช่
ส่วนสีแดงตรงนั้นก็เหมือนกับหนังยางรัดเอาไว้นะคะเป็นหูรูดเพื่อไม่ให้เวลาเราย่อยอาหารร่างกายกระเพาะมันย่อยอาหารแล้วมันท้นขึ้น
ค่ะ
คือไม่ย้อน
มา
ค่ะอืม
ทาง
ไม่ย้อนทางไม่สวนทางลงแล้วลงเลย
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะ
อืม
ทีนี้สาเหตุเนี่ยมันจะมาจากอะไรได้บ้างนะคะมันก็อาจจะเกิดจากความผิดปกติของตัวกระเพาะอาหารเองนะคะซึ่งมันอาจจะเกิดจากเหมือนกับมันยื่นขึ้นไปในที่ที่มัน
ค่ะ อืม
อ๋อ
ยื่นขึ้นไป
อ่าฮะ
นะคะ
ค่ะ
มันก็อาจจะเกิดกรดที่ไหลย้อนขึ้นไปได้ง่ายกว่าปกติ
อ๋ออันนี้คือตัวกระเพาะผิดปกติเองอืมค่ะ
นะคะอันนั้น ใช่ตัวความผิดปกติของตัวกระเพาะอาหารเองนะคะซึ่งอันนี้เราก็อาจจะเจอไม่ค่อยเยอะนักเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองที่คนไข้ที่มาหาเราบ่อยๆก็คนท้องเนาะ
อือฮึ
คนท้องเนี่ยพอเริ่มท้องตั้งแต่ไตรเมสเตอร์แรกเลยนะ 3เดือนแรกเลยเนี่ยก็คือ
3 เดือนแรกประมาณค่ะ
จะเกิดจากฮอร์โมนด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือ ท้องก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะไปกด
มีน้องมากดทับป่ะ
อืมอืม
ก็จะมากดทับแล้วก็เกิดแรงดัน
เบียดขึ้นมา
ในเบียด
อ๋
ในช่องท้องเนี่ย
อ่าฮะ
อ
มากขึ้นมันก็ท้นขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะคะอีกแล้วก็พอท้องใหญ่มากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นใช่ไหม
ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่พอคลอดน้องไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือจะค่อยๆดีขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
อ่าฮะค่ะ
นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่เจอเยอะเหมือนกันก็คือคนที่สูบบุหรี่
อืม
ทำไมอ่ะ
นะคะเพราะว่าคนที่สูบบุหรี่พอสูบบุหรี่ปุ๊บเนี่ยอันแรกเลยก็คือกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้น
อ่าฮะ
มันกระตุ้นให้มีกรดเยอะมากขึ้นใช่ไหมคะอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อีกบวกอีกอันนึงก็คือหูรูดนะคะมันจะทำให้เจ้าตัวหูรูดตรงบริเวณ
ค่ะ
ประตูเปิดปิดที่ว่าเนี่ย
ที่ ประตูเปิดปิดที่ว่าเนี่ย
อะฮะ ค่ะ
มันหลวม
อืม
การสูบบุหรี่จะเป็นสาเหตุทำให้
นะคะ มัน ใช่มันหลวมแล้วมันคลายตัว
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นกรดก็เยอะมันก็เลยท้นขึ้นมาได้ง่าย
อ๋อ
อ๋
ขึ้นนะ
อ๋อมัน
อ
คะ
ก็เลยย้อนทาง
อืม
ใช่มันย้อนทางมา
มา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ในกลุ่มคนนี้เนี่ยในกลุ่มคนที่สูบบุหรี่ด้วยนะคะแล้วก็
อือหือ
ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยง
อืม ค่ะ
ไม่แต่ที่คุยมาหลายคนบอกว่าฉันก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้ฉันก็ไม่ได้ท้อง
นะคะ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นได้ไงการกินอาหารพวกนี้เกี่ยวไหม
อืม ใช่
ใช่ใช่มันก็จะเกิดจากอาหารที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดด้วย
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุได้เหมือน
นะคะก็
ค่ะ
กัน
เป็นอีกหนึ่งสาเหตุใช่
อืม
เช่นอะไรอะครับ
นะคะอย่างเช่นเครื่องดื่มนะส่วนมากก็ได้แก่พวกแอลกอฮอล์นะคะ
อะฮะ
อืม
หรือเครื่องดื่มที่อัดลมอัดแก๊สลงไปนะคะ
ค่ะ อืม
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 น้ำอัดลมต่างๆหรือว่าเครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดนะอย่าง
ค่ะ
อือหือ
อืม
เช่นพวกน้ำผลไม้บางอย่างที่มีรสเปรี้ยว
เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
น้ำส้มน้ำมะนาวหรือว่าน้ำที่อัดแก๊สใส่ในกระป๋องทั้งหลายอะไรอย่างเงี้
อือหือ
อืม
ยพวกนี้ก็เป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ
ชากาแฟนะคะกาแฟนี่ก็คือรวมถึงพวกดีคาฟด้วย
อืม
อ๋อเห
อะฮะ
นะคะใช่ก็เป็นตัวกระตุ้นเช่นกัน
รอ
ค่ะ
หรือบางคน
อืม
เคี้ยวหมากฝรั่ง
อืม
นะคะที่มีส่วนผสมของมิ้นท์
อา
นะคะอันนี้เราก็ไม่น่าเชื่อแต่ก็คือมิ้นท์เนี่ยเขาก็บอกว่าบางทีมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดลมมากขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ก็ ทำให้มันดันขึ้นมาได้ง่ายขึ้นเหมือน
อืม
อือหือ
กันนะคะ
แล้วอย่างงี้สมมุติคนที่เป็นแล้วเนี่ยควรจะเลี่ยงอาหารชนิดใดเลยคะพี่ป้อมให้มันอาการลดลงเออ
ก็คือเราก็เลี่ยง ก็คือเลี่
อันเรื่องที่บอกมา
เมื่อกี้นี้
ยงอาหาร
แอลกอฮ
อา
ต่างๆเหล่านี้ใช่
อล์
ค่ะ
กาแฟพวกคาเฟ
ชากาแฟ
อา
อีน
คาเฟอีนต่างๆพวกน้ำอัดลมใช่หรือว่าพวกมิ้นท์ถ้า
ไอ้พวกตัวกระตุ้นที่บอกอะนะคะ อืม
เป็นคนที่เคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยก็อาจจะเลือกที่มันไม่มีมิ้นท์ไม่มีมิ้นท์ไม่มี
ค่ะ อือฮึ
spearmint อะไร
แต่บางทีมันจะ
อา
ต่างๆ
ยากนะเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราอยากเคี้ยวหมากฝรั่งเพราะมันจะได้แบบลมปากสดชื่นเพราะมันมิ้นท์มันจะดีอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็มาเป็น
ส่วนใหญ่ไง ค่ะ
ใช่
อือฮึ
ข้อมูล จะได้รู้ไว้
สำหรับคนที่เป็น GERD นะ
อะฮะค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันจะทำให้กระตุ้นให้มีการหลั่งน้ำลายออกมา
อือหือ
อะฮะ
แล้วก็เจ้าตัวน้ำลายเนี่ยมันก็จะไปช่วยลดหรือเจือจางพวกกรดที่มันอาจจะไหลย้อนลงมา
อ๋
ค่ะ
ได้เหมือน
อ
อืม
กัน
อือหือ
ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วย
อืม ค่ะ
นะนอกจากนั้นแล้วอาหารที่ยังเป็นตัวกระตุ้นอีกเนี่ยก็คือตัวช็อกโกแลต
อา
นะครั้งที่แล้วพี่ป้อมบอกเอ้ยช็อกโกแลตดีต้องกินอย่างง
เนื้อวาเลนไทน์
อา
วาเลนไทน์ตอนนี้อ้าวมาบอกว่าไม่ให้กินซะอีกแล้ว
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นโรค GERD หรือกรดไหลย้อน
ค่ะ
เท่านั้นอ่าฮะ
นะคะเท่านั้น
อืม
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นได้นะคะ
อือฮึ
อือหือ
เพราะว่ามันจะมีเจ้าตัวสารตัวหนึ่งคือเมทิลแซนทีน
ค่ะ
อือหือ
อือฮึ
นะคะตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้
ไอ้หูรูดเราหรือเปล่า
ตัวหูรูดเนี่ยมันหลวม
ค่ะ
อือหือ
อืม
ทำให้กล้ามเนื้อเรียบของหลอดเลือดต่างๆเนี่ยมันมีการขยายตัวด้วย
ค่ะ
อือหือ
นะคะ
อืม
พวกอาหารรสเปรี้ยวเกี่ยวไหมเพราะหลายคนบอกว่าแบบมันเป็นเรื่องของกรดไหลย้อน
อืม
ใช
เออคนที่ชอบทานเปรี้ยวๆนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะ
่ เป็นได้
ค่ะ
ได้เหมือนกัน
ก็คืออย่างคนไข้พี่ป้อมเนี่ยก็คือทานมะม่วงดิบเนี่ยไม่ได้เลยมะม่วงเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
อืม
เธอก็จะมีอาการขึ้นมาทันทีนะคะ
อืม
อ๋อ
หรือคนไข้บางคนทานฝรั่ง
ค่ะ
แล้วก็มีอาการ
อืม
นะทานฝรั่งแล้วมีอาการแบบแน่นท้องอึดอัดท้องแล้วก็คือบางทีแบบ
อือฮึ อือฮึ
จุกอยู่ที่คอ
เออ
อ่าอ่า
คนไข้
แสบ
อ่าอ่า
พี่ป้อมจะบอกว่าจุกอยู่ที่คอแล้วก็ต้องลูบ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 คอแล้วก็หรือต้องให้อาเจียนออกมาถึงตัวเองจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
อืม
ม
นะบางทีก็จะแสบๆตรงบริเวณคอ
ค่ะ
อือฮึ
นะคะ
พวกของเปรี้ยวของเผ็ดนะก็ของทอดของมันด้วยจริงๆแล้วสำหรับตัวเกิร์ดด้วย
ใช่ ใช่ค่ะคือ ของผัดของทอดนะที่มันต้องใช้น้ำมันเยอะๆแกงกะทิคนไข้บางคนก็จะเป็น
ค่ะ อืมอืม
แล้วพวกแบบกินอาหารไม่ตรงเวลากินเยอะมากเกินไปไปบัฟเฟ่อะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
เพราะปกติเราก็แบบว่ามันต้องเอาให้
ใช่
อ่าใช่
คุ้ม
ใช่ คืออันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการ
อ่า
ค่ะ
กินละนะการใช้ชีวิตการพฤติกรรมเรื่องของอาหาร
ฮะอ่าอ่าฮะ
แล้วก็ออกกำลังกายก็จะมีผลด้วยนะ
อือฮึ ค่ะ
พฤติกรรมในเรื่องของอาหารเนี่ยที่ เป็นตัวหลักๆเลยก็คือการกินเยอะ
อือฮึ
อืม
การกินในปริมาณที่มากบิ๊กมิล
ค่ะอืมอืม
<laughs> ใช่ไหมคะ
มากเกินไป
มาก
อ่า
ต่อหนึ่งมื้อจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกวันหนึ่งฉันกินมื้อเดียว
จนเกินไปต่อหนึ่งมื้อใช่
อ่า
แล้วกินเยอะๆไปเลยซึ่งไม่ดี
ตอนนี้
ใช่ตัวนั้นก็คือมันจะทำให้กระเพาะลำโหไม่ไหวจะเคลียร์เลยพลากเลย
เออ
อ่าฮะ
คือตู้มเดียวไงแล้วเขาก็หลั่งกรดมาเยอะมากใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่หลั่งกรด
อ๋อ
อ่า
มาเยอะแล้วก็มันก็จะดันด้วย
อ่าฮะ
ดันแล้วมันก็จะท้นขึ้นมานะคะ
เกิดขึ้น ค่ะอืม
อืม
ก็จะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ
อืมื
ม
หรือการพฤติกรรมอย่างเช่นการนอนกิน
อ่า
กินแล้วก็นอน
นอนกินนอนกินก่อน
อ๋อนอนกินคือนอนนอนดูทีวี
นอนกินคือดูทีวีแล้วก็กินไปด้วยก็เก็บ
อ่าอ่า ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เก็บนอนกิน
คืออาจจะไม่ถึงขั้นนอนแบบแต่นั่งเอนเอน
ใช
อ่า
อยู่ใน่ลักษณะแบบว่ามันไม่เป็นระนาบมันคือมันก็ย้อนทางได้ใช่ไหม
ใช่บางคนนอนเลยนอนบนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยใช
เอนเอนนิดนึงอ๋
อ่าฮะค่ะ
่นอนเลยอีกอันนึงก็คืออันนี้คือนอนกินใช่ไหม
อ
อืม
อีกอันคือกินแล้วนอน
เออ สองคำนี้ก็หมายต่างนะเออค่ะ
ใช่ ความหมายต่างกันนะกินแล้วนอนพวกนี้ก็คือมันจะทำให้ระนาบใช่ไหมถ้าหูรูดเราไม่ดีกิน big meal ด้วย
อ่าฮะ อือฮึ
โอ้โหแล้วนอนต่อ
มื้อใหญ่ด้วยแล้วก็นอนด้วยใช่ไหม
ไหลง่ายเลยใช่ไหมป้อมอืม
บางทีกลับบ้านดึกไง
ค่ะ
อ๋อ
กลับบ้านดึกบางทีกลับถึง
อืม
มันหิวอ่ะ
บ้านทุ่มสองทุ่มละใช่ไหม
อืม อืม
เออว่าทุ่มสองทุ่มไม่เท่าไหร่หรอกบางคนพวกประเภทสี่ห้าทุ่มอ่ะ
อืม
ใช่
อ่าฮะ
แล้ว3 ชั่วโมงคือเขาก็จะไม่ให้กินแบบกินแล้วนอนใช่ไหมต้องห่างกันอย่างน้อย3
ใช่ใช่
ชั่วโมงแล้วถึงจะไปนอนใช่ไหม
ก่อนนอนอ่าค่ะ
อันนี้คือรับประทานเสร็จปุ๊บนอนเลยอ่ะ
ใช่ถึงได้บอกว่าพฤติกรรมกินนอนไม่ตรงเวลานั่นคือตรงนี้อืมค่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือ
กินอาหารมื้อใหญ่นอนกินกินแล้วนอนกินไปคุยไปแ
กินไปคุยไป
ใช่
ล้วก็ข้าวคำน้ำคำ
อืม
การกินแบบกินไปคุยไปก็คือการเพิ่มแก๊สด้วยใช่ไหมอากาศมันก็เข้าไปในปากเยอะด้วยเนาะกินข้าวคำน้ำคำมันก็คือทำให้เพิ่มปริมาณของแรงดันในกระเพาะด้วยเพิ่มปริมาณ
ค่ะ อือฮึ
อืม
เหมือนกับเทียบกับบิ๊กมิลเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งหมดจริงๆแล้วจริงๆแล้วเหมือนย้อนกลับไปแบบกุศโลบายแบบ
เนาะ
อ่า
ที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนเนอะเวลารับประทานอย่าพูดไป
กินข้าว เออใช่อย่าพูด
ไม่ดีนะอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุได้
ใช่
ค่ะ
เหมือนกันข้าวคำน้ำคำก็ไม่ดี
ใช่
อย่ากินแล้วนอนเลย
ใช่
ครับผม
อืมค่ะ
ทีนี้นอกจากนั้นก็คือยังจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะความเครียด
ค่ะ
อือหือ
คือคนไข้กลุ่มนี้จะเครียดอ่ะ
อืม
นะจะเครียดว่าเอ้ยฉันกินอันนี้ก็ไม่ได้ฉันกินอันนี้แล้วอุ้ยเดี๋ยวฉันจะจุกที่คอหรือเปล่าหรือฉันจะแสบ
อ่าฮะ ค่ะ
ร้อนหน้าอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเหมือนว่า
พอเครียดมากกรดมัน
นะคะ
เออกรดก็จะหลั่ง
จะหลั่งเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เครียดมากกรดก็หลั่งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตแบบการหาวิธีการคลายเครียดบางคนทำสมาธิหรือการคลายกล้ามเนื้อก็จะช่วย
ค่ะอืม อืม ค่ะ
เคยได้ยินเขาบอกว่าแบบคนที่แบบรัดท้องกิ่วๆ
ได้ ใช่
แบบนั้นมัน
นะคะ
สามารถย้อนได้เหมือนกันเนี่ย
ด้วย
ใช่ใช่มันเหมือนกับอัดไว้เพิ่มแรงดัน
ก็คือไปร
อืมั
ดกระเพาะ
ใช่
มันก็จะต้องดันออกมา
อืม ค่ะเสื้อผ้ารัดๆค่ะ
มันก็ดันท่วมท้นออกมาใช่ไหมคะ
อืมครับผม
ดังนั้นเนี่ยก็คือ การที่จะช่วยได้นะก็คือการนอนหัวสูง
ค่ะ อือฮึ
นะคะการนอนหัวสูงแล้วก็
อืม กินตรง
ใช
การกินต่รงเวลา
เวลา นอนตรง
แต่ถ้ากรด
นะคะ
เวลา
น้ำหนัก
นอนให้ตรงเวลาเราจะได้ตื่น
ค่ะ
ถ้านอนช่วยได้ไหม
ให้ตรงเวลาถ้านอนช่วยได้การนอนตะแคงซ้าย
ยังไง
อ่าฮะ
ในคนไข้พี่ป้อมบางคนบอกว่าพอนอนตะแคงซ้ายแล้วเขาจะรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็การเอาแบบ หาอะไรไปหนุนตรงบริเวณขาหัวเตียงอ่ะ
อ่า
ให้หัวเตียงมันสูงขึ้นประมาณ
อืม
4-6 นิ้วเขาบอกจะช่วยได้
อ่าฮะ อื
อืม
นะคะแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยจะถามว่าอาหารอะไรที่มันเหมาะสำหรับคนที่เป็น
ม
เป็นกรดไหลย้อน
โรคเกิร์ดหรือกรดไหลย้อนเนี่ยตัวคนไข้เองเท่านั้นที่จะรู้ว่า
ค่ะ
อืม
อืม
ตัวเองกินอะไรแล้วไม่มีอาการตัวเองกินแค่ไหนแล้วถึงจะมีอาการ
อือฮึ คือต้อง
แต่ทั้งหมด
นะคะ
สังเกตตัวเองอะ
นั้นอย่าคิดเข้าข้างตัวเองด้วยนะ
อา
ใช
ค่ะ
<laughs> ฝากไว้ครับผมนะครับขอบคุณครับพี่
่ นะคะ
ค่ะขอบคุณค่
ป้อมครับ
สวัสดีค่ะ
ะ เอาล่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะคะเราช่วงหน้ากลับมาสุขภาพดีกันต่อค่ะ